โอเค มีคนถามถึงผู้กำกับเบิ้มนะคะ ว่าช่วยหรือไม่ช่วย สรุปนะคะ ช่วย คำถามแล้วทำไมเมื่อคืนตำรวจไม่บอก อ่ะ เขาก็ชี้แจงมาว่าเมื่อคืนเนี่ย เป็นการพูดถึงตำรวจที่อยู่ในภาพวงจรปิดที่เห็นได้ชัด แต่สารวัตรเบิ้มอ่ะคือแบบอยู่ริมอยู่มุมแบบตัวเล็กมาก ก็เลยไม่ได้พูดถึง จะพูดถึงแต่คนที่อยู่ในเฟรมกล้องวงจรปิดที่เห็นได้ชัด ช่วยคือช่วยทั้งสองคนเลยนะคะ ช่วยสารวัตรแบงค์ ขึ้นรถนะคะ แล้วก็ไปช่วยตำรวจอีกคนหนึ่งที่บาดเจ็บอ่ะ ขึ้นรถอีกคันหนึ่ง อ่ะแล้วก็มีคำถามอีกหลายคนว่า เฮ้ย ถ้าตัวเองอ่ะ อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ทำการช่วยเหลือทำไมถึงต้องรีบ ทำร้ายตัวเองไปก่อน เออ อันเนี้ยเราตอบได้แบบเบสิกก่อนนะ ไม่ได้ตอบล้ำลึกนะหนึ่งคือเขาไม่ใช่คนที่มีภาวะปกติ หมายถึงเขามีอาการป่วย เป็นโรคซึมเศร้าเป็นทุนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น คือคนที่ป่วยลักษณะเนี้ยเขา เขามีอาการ อยากจะทำอย่างนั้นอยู่แล้วอะหมายถึงทำร้ายตัวเองอะทุกคน ประกอบกับมีเรื่องนี้เข้ามาบวกอีกนะคะ อ่ะ อันนี้เราตอบได้แค่ผิวเผินนะคะ และตอนนี้มันยังมีเพจปั่น ซึ่งตำรวจบอกแล้วว่าเป็นเพจปลอม ใครเห็นก็ report นะคะ แล้วก็อย่าไปเชื่อ